สวัสดีครับผมจินนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผม Ibanez jd9 นะครับผมเป็น Overdrive แต่ที่ผมเข้าไปอ่านเนี่ยเขาบอกว่ามันอมทั้งสองย่านนะครับก็คือเป็น Overdrive ก็ได้เป็น Distortion ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคามือหนึ่งที่บ้านเรานะครับผมว่าขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับผมครับราคาของตัว Ibanez jd9 เนี่ยตัวแทนจำหน่ายบ้านเราเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับผมครับต้องมีเศษสิบ บาทด้วย <laughs> ครับก็ตามที่เขาบอกนะครับก็คือเขาบอกว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับเขาบอกว่าอ่ามันเป็นเป็นโทนแบบ overdrive ครับผมเป็นเป็น vintage overdrive นะครับผมแล้วก็อมย่านไปถึงอ่า punchy distortion นะครับผมครับเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับว่ามันเป็น ได้ทั้งสองย่านจริงจริงไหมนะครับผมแล้วก็ก้อนเนี้ยผิดคาดนะครับผมก้อนนี้เป็น two bypass ด้วยนะครับผมตามที่ผู้ผลิตเขาบอกมานะครับผมครับเรากลับมาดูที่ตัว housing นะครับผมกับตัว housing ก็ค่อนข้างสวยงามตามสไตล์ Ibanez นะครับผม Ibanez จะทำ อ่า housing จะเหมือนกันนะครับผมจะเหมือนกันทุกก้อนนะครับผมเป็นเหมือนบอสนะครับผมเป็นงาน mass product นะครับผมงานสีของ Ibanez ค่อนข้างหายห่วงนะครับผมครับแล้วก็มีเป็นเพจโลหะนะครับติด Ibanez มารุ่น jd9 นะครับผม Jet Drive นะครับผมครับก็มีค่า control เขาเนี่ยมีสี่ control นะครับจะมี drive มี volume นะครับผมแล้วก็มีค่า mid อ่าตรงนี้ถูกถือว่าดีเลยมีค่า mid ให้ด้วยครับผมครับแล้วก็มีโทนครับผมครับตรง volume ของตัว jd9 เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับตรงที่ว่าเขาอ่าเวลาตรงจุด center เนี่ยเขาจะติดตึกว่าถ้าเกิดว่าเราหมุนเองเนี่ยจะเราจะรู้สึกว่ามันติดอยู่ตรง center เวลาเราทำงานออยู่บนเวทีเนี่ยมันมืดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอันนี้คือ center นะ volume ชนิดนี้ผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับผมครับก็มีสี่ control ครับเข้าหนึ่งออกหนึ่งครับผมครับไฟเข้าเก้าโวลต์อยู่ด้านบนนะครับผมครับโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อฟังเสียงกันครับผมครับ volume ผมจะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับผมเราจะดูที่ค่าที่ค่า drive กันก่อนนะครับผมตรงนี้ผมจะเปิดไว้ที่ center นะครับทั้ง mid แล้วก็โทนนะครับผมครับอ่ะเราดูที่ค่า drive ก่อนนะครับผมดูกันก่อนนะครับว่ามันจะได้เป็น overdrive แล้วก็ dist แบบที่ทางผู้ผลิตเขาก็กล่าวอ้างไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นย่าน overdrive เนี่ยจะเป็น vintage overdrive นะครับตระกูล tube ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นหมุนมาทางด้านขวาเยอะเนี่ยจะเป็นย่าน punchy distortion นะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นโทนเสียงประเภทแอมหลอดนะครับผม ครับ อันนี้คือค่าปิดหมดนะครับผมของตัว Jet Drive นะครับผม ก็ถือว่าเป็น Overdrive ได้อยู่นะครับผม ครับ แต่มันมันปิด gain สุดได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่อนกว่านี้นะครับ ก็คือถ้าเป็น Overdrive ก็ถือว่าสตาร์ทที่ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับผม ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับที่เก้าโมง ที่เที่ยงนะครับผม ผมว่าเป็น distortion ที่น่าฟังก้อนหนึ่งนะครับผม ถ้าถ้าผู้เล่นมาเล่นเองเนี่ยถ้าถ้าถ้าคุณได้จับ มามาลองเล่นเนี่ยผมว่ามัน มันมีความเป็นเขาเรียกค่า attack มันสูงนะครับก็คือเวลาเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน ติดมือด้วยนะครับก็คือเล่นเนี่ยการตอบสนองการตอบสนองค่อนข้างจะเร็วนะครับเหมือน ที เอส ไนน์ นะครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็น distortion ที่เสียงค่อนข้างสะอาดนะครับผม อัดสุดนะครับผม ครับ gain ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเป็น อ่าเป็น dist ที่เล่นสนุกก้อนหนึ่งครับก้อนหนึ่งนะครับผมผมว่าเสียงมันค่อนข้างจะคมชัดดีนะครับผมก็เราก็ได้ค่า attack เวลาได้ค่า attack มาเล่นเนี่ยเวลาเล่นจะรู้สึกว่ามันเด้งตามนิ้วเนี่ย แล้วมันจะทำให้เล่นสนุกนะครับผมครับถ้าเพื่อนๆมองหา เอฟเฟกที่มัน gain เยอะๆเนี่ยก้อนเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเอฟเฟกที่มัน เสียงค่อนข้างสะอาดเด้งๆเนี่ยผมว่า jd9 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ครับผมคราวนี้เรามาดูค่า mid tone mid mid กับค่าโทนนะครับผมผมจะเปิดไดไว้ที่เที่ยงนะครับผม อ่า เวลาลดโทนนี่คือ character ของ distortion เนี่ยค่อนข้างจะชัดขึ้นมาเลยนะครับผม กลางค่อนข้างจะให้มาเยอะนะครับผมใช้ได้ครับผม อ่ะสุดนะครับผม ครับกลางให้มาค่อนข้างจะเยอะเลยครับผมผมจะเปิดไว้ที่เที่ยงก่อนนะครับผม โอเคครับคราวนี้เรามาดูค่าโทนนะครับอ่าคราวนี้ปิดโทนดู สุดนะครับผม โทนก็ทำออกมาได้ดีนะครับผม ผมจะลองปิด ตัว mid ดูนะครับผม ให้เสียงมันดุๆนิดนึง ตัดได้ด้วย ใช้ได้นะครับผม ครับสรุปเท่าที่ผมลองนะครับผมก็ ตัว Jet Drive เนี่ยที่ลองผมว่ามันเป็น distortion ที่เสียงค่อนข้างสะอาดนะครับผมก็โทน ค่า mid กับค่าโทนเนี่ยทำให้ เปลี่ยน character ได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจะเล่นเป็นวินเทจก็ได้จะเล่นเป็น modern ก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะกว้างในเรื่องโทนนะครับผมแต่ว่าย่าน gain เนี่ยย่าน dist ที่เขาให้มาเนี่ย จะไม่ได้ dist มันจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าผมพอใช้ละใช้ได้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ย ผมเป็นคนที่ติด gain เยอะมากเดี๋ยวนี้นี่ค่อนข้างจะลดลงมาแล้วลดให้มันได้เนื้อเสียงกีตาร์หน่อยผมว่าก้อนเนี้ยค่อนข้างจะเสียงดีครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับข้อดีของตัว jd9 Jet Drive ของ Ibanez นะครับผม ครับแต่ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆเลยถ้าเกิดว่าถ้าชอบ gain เยอะๆเนี่ยเล่นแล้ว sustainer เยอะๆเนี่ยก้อนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการความคมชัดของเนื้อเสียงผมว่าก้อนนี้ใช้ได้ครับผม ครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ครับตอนนี้คลิปในในช่องเนี่ยก็มี ทำไปเป็นหลายร้อยก้อนแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า หาก้อนไหนไม่เจอเนี่ยก็ ทักมาบอกกันได้นะครับว่าพี่เคยทำก้อนนี้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าผมยังไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหยิบมาทำให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ